สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Narada Sinrapaphaiwan รหัสนักศึกษา 68151896 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดในหัวข้อเรื่องความสำคัญของการอ่านหนังสือค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะคะ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไปค่ะ การอ่านหนังสือไม่ใช่เป็นแค่การเปิดกระดาษหรือไล่อ่านตามตัวอักษร แต่เป็นการเปิดประตูสู่โลกใบใหม่ โลกใบที่กว้างใหญ่กว่าเดิม เต็มไปด้วยความรู้ ความคิด และประสบการณ์ที่เรายังไม่เคยพบเจอมาก่อน หนังสือจะพาเราเดินทางย้อนข้ามอดีต ย้อนกลับไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรือก้าวไปสู่โลกอนาคต ไปพบกับวิทยาการในการจัดการในโลกอนาคตนั่นเองค่ะ การอ่านจะช่วยฝึกสมาธิให้เราได้มีสมาธิและตั้งใจ ใจจดใจจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้มากขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกัน การอ่านหนังสือก็จะเป็นการพัฒนาทักษะในการวิเคราะห์และการอ่าน ทำให้เราได้ตีความใจความสำคัญของในเรื่องที่อ่าน และเข้าใจในเนื้อหาของในเรื่องที่อ่านได้มากขึ้น บางครั้งเราก็อาจจะตั้งคำถามว่าเนื้อหาเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร และบางครั้งเราก็อาจจะได้เจอมุมมองหลายมุมมองได้มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้การใช้ภาษายังช่วยให้เราได้เสริมทักษะการอ่าน หรือการเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ วิธีการเรียนรู้การสื่อสารทำให้เราสื่อสารได้กับคนอื่นได้อย่างชัดเจน หรือว่าเราสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งการอ่านหนังสือนะคะมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะคะ ทั้งในการเรียน การทำงานในอนาคตค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ การอ่านหนังสือยังเป็นวิธีการที่ทำให้เราได้พักผ่อนและผ่อนคลายที่มีคุณค่าอีกด้วยค่ะ เช่น การอ่านการ์ตูน การอ่านนวนิยาย การอ่านเรื่องที่เราชื่นชอบ ทำให้เราได้คลายเครียดได้อีกด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันก็ยังจะได้ความรู้จากหนังสือเรื่องนั้นๆไปพร้อมกันค่ะ แต่ในยุคปัจจุบันแม้จะมีเทคโนโลยีทำให้เราเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น แต่แหล่งการอ่านหนังสือก็ยังเป็นที่ที่จำเป็นนะคะ เพราะเป็นแหล่งข้อมูลที่เราสามารถตรวจสอบและจัดเรียงมาเป็นระบบ เราสามารถเลือกอ่านในสิ่งที่เราอยากรู้ หรือตรงจุดกับสิ่งที่เราสนใจ และเป็นเป้าหมายที่เราสามารถพัฒนาตนเองได้ต่อเนื่องค่ะ แต่สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันอยากชวนให้ทุกคนได้เริ่มอ่านหนังสือวันละเล็กวันละน้อย เริ่มจากการอ่าน 10-15 นาที แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะการอ่านไม่ได้ให้เพียงแค่ความรู้เท่านั้น แต่ยังเป็นเพื่อนที่คอยอยู่กับเราในทุกช่วงชีวิตนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ